สวัสดีครับพี่น้อง หาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาตกปลาหน้าดินเนาะครับ บรรยากาศเช้าๆหกโมงครับหกโมงครึ่งครับ กว่าเราจะลงเบ็ดลงหยังแล้วก็สิเป็นเจ็ดโมงแล้วครับพอดี หมายเก่าอาทิตย์ที่แล้วที่มาครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ ผมจะได้เฮ็ดหม้องตั้งเบ็ดนำ เรียบร้อยครับพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์แล้วเบิดแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็อากาศครึมๆแหน่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ตกแรงครับ บ่รู้ว่าปลาสิเข้าบ่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ อันดับแรกผมก็ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนเด้อครับ ครับพี่น้องก็ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดหกคันนะครับ คันที่เจ็ด ผมบ่ทันได้ลงครับ มันเป็นคันน้อยว่าสิเอาไปหยอดริมฝั่งเล่นครับ จั่งใดก็ท่าลุ้นท่าติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องว่าสิมีแต้มบ่ อากาศเป็นแบบนี้ ครับคันที่สองครับ รู้สึกว่าจะมีอาการอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มีแต้มบ่ หลุดไปครับพี่น้อง ผมเพิ่งตีเบ็ดลงเบ็ดเบิดมันก็ดึงแล้วครับแต่ว่าบ่อยู่แต้มแรกบ่อยู่เลยโอ้พลาดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อครับครับคันน้อยผมก็ลงเรียบร้อยแล้วครับผมได้เหยื่อไส้เดือนใส่ครับทางซ้ายสุดนะครับเมื่อกี้นี่คันที่สองนี่กินไวแห้งครับผมตีลงไปเพิ่งลงเบ็ดหมดทุกครบทุกคันดึงแล้วแต่ว่าก็บ่ได้โตเนาะครับแต่ก็ดึงบ่แห้งดอกผมว่าปลาน้อยนะผมก็ใส่ชินุเบอร์สามมันก็อยากใหญ่อยู่ครับก็มาลุ้นกันเบิ่งต่อครับพี่น้องเป็นตาเข้าดีอยู่ดอกหรือว่ามันมันมาตั๋วให้ดีใจแต่ตอนแรกซื่อๆบ่ <laughs> เวลาเราก็ฮอดเที่ยงคือเก่าครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วล่ะ ครับ คันใหญ่คันแรกครับฝั่งขวา มีอาการอยู่ครับ แต่ว่าดึงคอยแห้งครับ บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ ปลากระแยงน้อยบ่ ดึงค่อยๆครับ เดี๋ยวไปลองเอาขึ้นเบิ่งก่อนครับ มันดึงโดนล่ะ ผมว่าอยู่ครับพี่น้องไปยังคือดึงคอย มันของครับ มันก็เลยดึงคอย จะของเอียงมาเนี่ย แต่สุดยอดอยู่ครับ ปลากระมังครับ ปลาสกางบ้านผมแต้มแรกตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนด้วยครับ เอาแต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง เก้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง เงียบอยู่ครับ ได้ปลาตะโกกมาเพิ่มตัวหนึ่งเมื่อกี้ปลาตะโกกน้อย แต่ผมบ่ได้กดถ่ายนะครับ เมื่อคืนฝนตกแต่ว่าตอน ตอนนี้แดดร้อนแรงครับ บ่ค่อยเข้าเลย เดี๋ยวก็ท่าลุ้นกันอีกเบิ่งครับ เวลาอีกประมาณ ฮอดเที่ยงอะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้ว สองชั่วโมง น้ำก็ค่อนข้างจะไหลแห้งครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับ เงียบแห้งครับพี่น้อง แดดก็ร้อน บ่เข้าเลยเนาะครับ ช่วงแดดออกร้อนๆมานี่ปลาบ่เข้าเลย จักหน่อยก็น่าจะได้เก็บกลับแล้วครับ เราก็ได้มาแค่สองแต้มเนาะครับ บ่เป็นหยังครับ รอบหน้าเอาใหม่ ว่าจะกลับครับ คือยังมีอาการอยู่ สายหย่อนไปเลยครับ คันที่สองเด้อครับ นับจากขวา เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง ตอนที่ผมหมุนขั้นขั้นที่สองขึ้นขั้นนี้ก็ดึงครับ ปลากระมังใส่สวยๆอีกแล้วครับ ติดสองหมากเลยครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง ครับ ได้มาใหม่ครับ แต่ว่าก็คือสิได้เก็บแล้วครับพี่น้อง ถึงเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานเฮาครับพี่น้อง สามแต้ม ปลาตะโกกตัวหนึ่ง ปลากระมังสองครับ แต่ว่าก็ กระมังนี่มีแต่รุ่นใหญ่ๆครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ พอได้กินอยู่เนาะครับ ประมาณสี่ชั่วโมง สิได้เก็บของกลับครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าสิได้ไปหาอิหยังครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ